สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจตรีลาออกจากราชการและขอลี้ภัยการเมืองไปอยู่ต่างประเทศนะครับกรณีของพลตำรวจตรีปวีณ พงษ์ศิรินทร์นะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 รวมทั้งเป็นอดีตหัวหน้าคณะทำงานคดีโรฮิงญาหรือว่าที่รับผิดชอบคดีเรื่องของขบวนการการค้ามนุษย์นะครับการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศขณะที่ขอลี้ภัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนั้นพลตำรวจตรีปวีณเองก็ได้เปิดเผยถึงขบวนการการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะครับว่ามีโครงข่ายมีการโยงใยทั้งคนในกองทัพในตำรวจรวมทั้ง นักการเมืองในท้องถิ่นหรือผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นด้วยซึ่งกลุ่มบุคคลเหล่านี้เองที่ทาง พลตำรวจตรีปวีณเองเชื่อว่ามุ่งร้ายที่จะเอาชีวิตเขาโดยสั่งย้ายเขาลงไปปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ กระบวนการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนั้นจะมีนายทหารมีตำรวจหรือมีนักการเมืองท้องถิ่นรวมอยู่ด้วยหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องที่จะต้องสอบสวนกันต่อไปนะครับแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยในกรณีนี้นั้นก็จะส่งผลให้ประเทศไทยนั้นถูกจับตามองจากนานาชาติมากขึ้นนะครับว่ากลไกอำนาจรัฐนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลังในเรื่องของขบวนการการค้ามนุษย์หรือไม่นะครับอีกทั้งเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยในขณะนี้ก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับและไม่เฉพาะการละเมิดสิทธิมนุษยชนในหมู่คนไทยด้วยกันเองเท่านั้นแต่ยังคงลามไปถึงทูตต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยหรือแม้แต่ทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเองก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็กำลังจะมีการสอบสวนว่ามีการพาดพิงวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์หรือเข้ามาแทรกแซงการเมืองของประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับนอกจากนั้นแล้วการแสดงความคิดเห็นของประชาชนในประเทศไทยตอนนี้ก็ยิ่งมีความอันตรายมากขึ้นนะครับการจะกดไลค์การจะแสดงความคิดเห็นต่างๆในโลกโซเชียลมีเดียนั้นก็อาจจะมีความผิดทั้งมาตรา 112 มาตรา 116 หรือพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความร้ายแรงในเรื่องของการละเมิดสิทธิการแสดงความคิดเห็นของประเทศไทยก็ยังคงอยู่เราจะมาฟังสถานการณ์นี้รวมทั้งการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับกับอาจารย์สุณัย ผาสุขนะครับเป็นที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนสากลในประเทศไทยหรือว่า Human Rights Watch นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอม
ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์อย่างเรื่องของกรณีของพลตำรวจตรีปวีณที่ออกมาพูดในลักษณะเรื่องนี้เนี่ยกระบวนการการค้ามนุษย์ของประเทศไทยที่มีบุคคลเกี่ยวข้องทั้งตำรวจทหารหรือนักการเมืองแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยสร้างความ
ครับ
ตกตะลึงให้กับนักสิทธิมนุษยชนในต่างประเทศแค่ไหนหรือ คนต่างประเทศที่ติดจับตาดูเรื่องของขบวนการการค้ามนุษย์ในประเทศไทยรู้สึกกันอย่างไรครับ
ในกรณีคุณปวีณเนี่ยนะครับมีหลาย มิติที่เราต้องคุยกันนะครับมิติแรกก็คือ
ครับ
การที่ สามารถทลายเครือข่ายของขบวนการค้ามนุษย์โดยเฉพาะเป็นขบวนการค้าชาวโรฮิงญาเนี่ยนะครับได้หลังจากที่มีการพบหลุมศพ30กว่าหลุมตรงชายแดนไทยมาเลเซียเนี่ย
ครับ
ตอนแรกก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นเหมือนกับ เริ่มศักราชใหม่เพราะว่าขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับ
ครับ
ทาง NGO ก็ดีสื่อมวลชนทั้งไทยและสื่อมวลชนต่างประเทศก็ดีเนี่ยก็มีการนำเสนอเรื่องเหล่านี้มากมายไปจนถึงขั้นที่กระทรวงต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยใช้ประเด็นเรื่องความล้มเหลวในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับตัดเกรดไทยว่าสอบไม่ผ่าน
ครับ
นะครับ แล้วก็ เราก็หวังว่าการรุกคืบในการทำหน้าที่ของฝ่ายราชการของฝ่ายรัฐนะครับสามารถสืบสวนดำเนินคดีทลายเครือข่ายที่ทุกคน ที่ ทำงานเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย รู้ว่ามีอยู่นะสามารถทลายเครือข่ายได้
ครับ
ลงไปถึงตั้งแต่ผู้มีอิทธิพลอย่างที่คุณจอมเกริ่นไว้นะครับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นนักการเมืองนักธุรกิจผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาไล่ขึ้นมาก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจทหารแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะครับรวมถึงคนที่ถูกย้ายยังไม่ได้ดำเนินคดีแต่ก็มีการย้ายออกนอกพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมากทุกคนก็หวังว่า
ครับ ครับ
นั่นเป็นศักราชใหม่แล้วคุณปวีณและทีมงานของคุณปวีณเนี่ย มีส่วนที่ควรจะได้เครดิตอย่างมากในการสามารถ
ครับ
ทลายเครือข่ายนี้ได้สอบสวนอย่างเข้มข้นนะครับไม่เห็นหน้าอินไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าชื่นชมนะครับอีกส่วนหนึ่งที่คู่ขนานกันไปก็คือที่ผมพูดไปแล้วว่าเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยเป็นที่รับรู้ว่าอยู่มานาน
อืม
คำถามก็คือว่าแล้วที่ผ่านมาทำไมแตะต้องไม่ได้
ครับ
แล้วคุณปวีณต้อง หนีตายออกไปนอกประเทศคำตอบนี้ก็ออกมาจากปากคุณปวีณว่าเครือข่ายเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างมากทั้งในระดับพื้นที่และได้รับการปกป้องจากในระดับประเทศลงมาทำให้แตะต้องไม่ได้แล้วพอแตะต้องปุ๊บอันนี้มาสู่มิติที่3ว่าพอแตะต้องปุ๊บเนี่ยผลมันคืออะไรผลในทางบวกก็คือว่าประเทศไทยก็อาจจะได้ภาพว่าถึงเวลาจะเอาจริงเอาจังเสียทีนะเกรดที่เคยถูกตัดว่าสอบตกก็อาจจะได้ยกระดับขึ้นมาว่าสอบผ่าน
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นี่คือผลด้านดีแต่เรายังไม่เห็นในด้านดีอันนี้ชัดเจนเพราะว่าการตัดเกรดยังไม่เกิดแต่อย่างน้อยเรื่องภาพเนี่ยเริ่มมาว่ามีความหวังว่าจะทลายเครือข่ายได้เป็นผลด้านบวกแต่ผลด้านร้ายก็คือว่าคนที่ออกหน้าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในการแก้ปัญหานี้อย่างคุณปวีณและทีมงาน
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่าระเนระนาดครับคุณจอม
อืมครับ
อย่างคุณปวีณซึ่งเป็นตำรวจระดับนายพลเนี่ย ถูกกดดันอย่างหนักจนถึงขั้นที่
อืม
อยู่ในตำแหน่งไม่ได้ต้องลาออกนะครับแล้วไม่ใช่แค่ลาออกธรรมดายังคิดว่าทั้งตัวเองและครอบครัวเนี่ยจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยต้องหนีออกจากประเทศไทยไปขอลี้ภัยซึ่งไม่เคยมีกรณีอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ต้องหนีภัยจากการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาในการรักษากฎหมายนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งซึ่งไม่เป็นข่าวก็คือคนที่เป็นผู้ให้ข้อมูลมาตลอดเกี่ยวกับกระบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญาก็คือ
ครับ
นักข่าวจากสำนักข่าวภูเก็ตหวานเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบมานะครับ Human Rights Watch ก็ทราบมาจากสำนักข่าวภูเก็ตหวานว่าภูเก็ตหวานเนี่ยก็ถูกข่มขู่อย่างหนักจนไม่สามารถทำหน้าที่ได้ต่อไปแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้ก็จะปิดตัวลงอีกเช่นกัน
อืม อ๋อครับ
นั่นก็คือว่าเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับอยู่ในตำแหน่งไม่ได้ต้องขอลี้ภัยต่างประเทศสำนักข่าวซึ่งเป็นคนที่เจาะเรื่องนี้ให้ข้อมูลกับทั้ง
อืม
NGO ทั้งสื่อมวลชนอื่นๆรวมถึงให้ข้อมูลกับทางหน่วยงานราชการก็อยู่ใน การทำหน้าที่ไม่ได้เช่นกัน
อยู่ไม่ได้ อืม
มันแสดงว่าเครือข่ายค้ามนุษย์โรฮิงญาเนี่ยยังไม่ตายแล้ว
ครับ
ล้างแค้นเอาคืนคนที่นำไปสู่การปราบปรามจับกุมสมาชิกคนสำคัญของเครือข่ายเขาครับ
อืมครับที่จะตามมาถ้าอย่างนั้นจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าวิกฤตในเรื่องของการค้ามนุษย์ในประเทศไทยที่มีขบวนการใหญ่ซึ่งมีกลไกของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างมากด้วยเนี่ยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้และในอนาคตถ้าหากเป็นแบบนี้จะเป็นแบบไหนฮะอาจารย์
ตอนนี้มีการตั้งคำถามนะครับจากรัฐบาลต่างประเทศจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศว่า
อือฮึ
ความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ปัญหากระบวนการค้ามนุษย์เนี่ย
อืม
ตกลงแล้วมันมีแค่ไหนกันแน่
ครับ
คือตอนแรกก็ตีปี๊บดีอกดีใจ เอามาโชว์เป็นผลงานว่าจับกุมคนได้เป็นจำนวนมากไม่เว้นหน้าอินหน้าพรหมทหารระดับนายพลก็ยังเอามาดำเนินคดีแต่พอถึงเวลาเนี่ยคนที่จะต้องไปให้การก็คือหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยกลับไม่ได้รับการคุ้มครองคน
ครับ อืมครับ
หลายคนในที่สำคัญในคดีนี้เนี่ยตอนนี้ต้องลี้ภัยไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
คนที่เป็นนักข่าวให้ข้อมูลก็ทำท่าว่าจะต้องปิดสำนักงานลงมันสะท้อนว่าหนึ่งเนี่ยไม่มีการคุ้มครองพยานและพนักงานสอบสวนที่เป็นส่วนสำคัญในคดีนี้เลยนี่คือข้อที่หนึ่ง
อืม ครับ อืม
ข้อที่สองเนี่ยคำถามว่าเครือข่ายที่จับมาได้เนี่ย
ครับ
ใช่ทั้งหมดแล้วหรือยังยังมีคนอื่นอีกหรือไม่
อืม อืม
เป็นการตีปี๊บไฟไม่ฟางโชว์ให้ดูเฉพาะหน้าหรือเปล่านี่คือคำถามที่สองคำถามที่สามก็คือว่าสถานการณ์โรฮิงญาไม่ใช่สถานการณ์ที่จบลงในช่วงปีที่แล้วรอยต่อกับปีนี้เพราะเรือโรฮิงญาเนี่ยล่าสุดที่ทาง
ครับ
Human Rights Watch เช็คไปเนี่ยเข้ามาสู่พื้นที่ประเทศไทยอีกแล้วแล้วมีการจับกุมได้แล้วก็ผลักดันออกไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการทลายเครือข่ายการค้ามนุษย์ทำแบบรูปหน้าปัดจมูกพนักงานสอบสวนทีมงานที่เป็นทีมงานปราบปรามเครือข่ายค้ามนุษย์ก็ถูกยุบไปแล้วคนที่เป็นคนทำงานก็อยู่ในประเทศไทยไม่ได้หรืออยู่ในตำแหน่งไม่ได้แล้วพยานไม่อยู่นักข่าวไม่อยู่แบบนี้เนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
เรือโรฮิงญาล็อตใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะตกกลับเข้ามาเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์รอบใหม่หรือไม่โดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นอีกต่อไปไม่มีใครดำเนินคดีลงโทษกับคนที่ทำผิดเหล่านี้ได้เหล่านี้เนี่ยจะเป็นการประเมิน
ครับ อืม
ในอีกรอบ ระยะหนึ่งว่าไทยนั้นสอบผ่านในเรื่องการแก้ปัญหาค้ามนุษย์หรือไม่และถ้าสถานการณ์เกิดในรูปแบบอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไทยจะถูกตัดเกรดว่าสอบตกซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อือฮึ อืมหากว่าการ สอบตกในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยถึง3ครั้งติดกันเนี่ย ผลที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรฮะอาจารย์
อ่าฮะคือสำหรับในส่วนที่ ตัดเกรดให้ไทยสอบตกก็คือกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับในรายงานการค้ามนุษย์ที่เรียกรายงานทิปเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
รายงานทิปที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีโอบามาใช้อำนาจของประธานาธิบดีเนี่ยละเว้นมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจกับไทยไว้
อืม
ก็คือเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่มีมานานนะครับก็คือเป็นแค่การตัดเกรดโดยที่ไม่บังคับใช้มาตรการลงโทษแต่ถ้าสอบตกซ้ำเป็นปีที่3แล้วก็เป็นปีสุดท้ายที่โอบามาจะอยู่ในตำแหน่งเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เราไม่แน่ใจว่าโอบามาจะ ใช้อำนาจเข้ามาเว้นการลงโทษหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะปล่อยให้มันเกิดการลงโทษเพื่อจะเห็นทำให้เห็นว่าประเทศที่สอบตกซ้ำ3 ปีติดเนี่ยมันควรจะมีผลให้เห็นในทางรูปธรรมว่าเกิดอะไรตามมาด้วยอันนี้ข้อที่1นะครับก็คือ
ครับ
มาตรการทางภาครัฐของอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเว้นไว้ให้
อือฮึ
คราวนี้ปีที่3เนี่ยเขายังจะเว้นการลงโทษหรือเปล่านี่คือข้อที่1ข้อที่ 2คือว่าอันนี้นี่เริ่มเห็นผลแล้วครับคุณจอมก็คือ
ครับ
ภาพพจน์ของสินค้าอาหารทะเลไทย
อืม ครับ
ภาพพจน์ของประเทศไทยในสายตาของผู้บริโภคของภาคสังคมของภาคธุรกิจ
อือฮึ อืม
ในโลกตะวันตกรวมทั้งอเมริกาใน EU ในออสเตรเลียนะครับในประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มมีความเห็นว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์อย่างมากใช้แรงงานผิดกฎหมายเอาคนค้าที่เป็นเหยื่อกระบวนการค้ามนุษย์มาทำอะไรบ้างมันก็เริ่มมีการตั้งคำถามก็จะเริ่มมีการพูดถึงภาพพจน์ของประเทศไทยในทางที่ลบ
ครับ ครับ ครับ
มาตรการส่วนนี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ไม่ได้มาจากภาครัฐแต่เป็นภาคสังคมภาคประชาชนผู้บริโภคเนี่ยเขากำหนดมาตรการลงโทษกันเองคว่ำบาตรกันเอง
อืม ครับ
ไม่ใช้ไม่เลือกสินค้าจากประเทศไทยที่ไปขายอยู่ในประเทศเขาครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ขึ้นมา
อืม อืมครับ
จริงๆเนี่ยผลกระทบมันเป็นน้ำซึมบ่อทรายคือมันค่อยๆเกิดนะครับแต่พอเกิดแล้วเนี่ยมันจะกระจายอยู่ในวงกว้างแล้วแก้ไขได้ยากครับ
อืมครับ ส่วนของตำรวจเองก็บอกว่า จะมีการฟ้องร้องเนี่ยนะ จะเอาผิดได้ไหมครับถ้าหากเป็นกรณีแบบนี้หมายถึงว่าถ้าจะเอาผิดก็คือว่าเป็นการพูดความจริงไม่ครบเป็นการใส่ร้ายเป็นการ กล่าวหาอะไรต่างๆเนี่ยการที่พลตำรวจตรีปวีณไปอยู่ในต่างประเทศแล้วเนี่ยการจะ เอาผิดโดยรัฐบาลไทยหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติในประเทศไทยเนี่ยจะเอาผิดได้ในลักษณะไหนอย่างไรไหมครับ
คือถ้าดู การปฏิบัติที่ผ่านมานะครับรวมถึงกรอบกฎหมายไทยเนี่ย ก็มีกรณีตัวอย่างให้เห็นหลายครั้งว่า
อืม
กรณีอย่างนี้เนี่ยมันสามารถนำไปสู่การฟ้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทในทางอาญาได้
อืมครับ
แล้วก็ยังมีคดีทั้งหมิ่นประมาททางอาญาทางแพ่งนะครับ
อืม
รวมถึงความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ได้ด้วยก็จะมี
อืม
2-3 ความผิดรายใหญ่ ที่เล็งได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วมีความพยายามตอนนี้ในการแถลงข่าวของทางสตช.ในระดับต่างๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็เห็นความพยายามว่าคงจะเล่นงานคุณปวีณด้วย
อืม
ข้อหาเหล่านี้นะครับ
อืม
แต่คำถามก็คือว่าการเล่นงานคุณปวีณเนี่ย ด้วยการดำเนินการทางกฎหมายเนี่ยจะทำให้ ปัญหาเรื่องที่ถูกตั้งคำถามจากประชาคมระหว่างประเทศเกี่ยวกับความจริงใจในการ
ครับ
เนี่ย มันยิ่งแย่ลงไปหรือเปล่า
อืม
มันกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณปวีณพูดในคำให้สัมภาษณ์หลายครั้งนะครับ
อือฮึ
กับทางสื่อมวลชนก็ดีกับองค์กร NGO อย่างพวกองค์กรสื่อมวลชนอย่างพวกผมก็ดีเนี่ย
ครับ
ปวีณพูดเป็นหนึ่งคำหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้รับการคุ้มครองสนับสนุนไม่ได้รับการปกป้องจากผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่เขาสังกัดอยู่
อืม ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นพอท่าทีอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งไปตอกย้ำประเด็นนี้ที่คุณปวีณพูดไป
อือฮึ
นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องที่คุณปวีณกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้คือการขอลี้ภัยในออสเตรเลียนะครับ
อืม ครับ อือฮึ
การดำเนินคดีที่เกิดขึ้นซึ่งอาจจะถูกตีความว่าเป็นผลจากการทำหน้าที่แล้วโดนเล่นงานโดนล้างแค้นเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งทำให้คำขอลี้ภัยของคุณปวีณนั้นเนี่ยดูมีน้ำหนักมากขึ้นครับ
ครับ อือฮึ อืมครับ การตัดสินใจของ คุณปวีณเองเนี่ย ก็ทำให้ถูกทางสำนักงานตำรวจไทยมองว่า นี่เป็นเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าไม่ได้โยกย้ายไปในตำแหน่งที่ดีขึ้นหรือสูงขึ้น ถูกเบี่ยงเบนไปในประเด็นแบบนี้เนี่ยคิดว่าในส่วนของต่างชาติเองเขาจะฟังแล้วจะรู้สึกอย่างไรฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูล2ด้านเนี่ยนะครับคุณปวีณเองก็ได้
อือฮึ
ให้ข้อมูลในส่วนของคุณปวีณไปแล้วแล้วก็เมื่อมีการยื่นเอกสารขอการลี้ภัยเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็คงมีการให้ข้อมูลประกอบที่เป็นชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
อืม ครับ
ส่วนในการพิจารณาของทั้งฝ่ายที่จะรับลี้ภัยหรือไม่เนี่ย ก็จะต้องดูข้อมูลอีกด้านว่า หน่วยงานที่คุณปวีณสังกัดคือสตช.และรัฐบาลไทยเนี่ย มีท่าทีอย่างไรมีการตอบโต้ชี้แจงอย่างไรเขาก็มาชั่งน้ำหนักกันตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในวิจารณญาณ
อืม อ๋อ
ของรัฐบาลที่ประเทศคุณที่คุณปวีณไปขอลี้ภัยเนี่ยเขาก็ชั่งน้ำหนักว่าคำพูดท่าทีของฝ่ายไหนเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีเหตุมีผลมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันครับ
อืมครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการประเมิน
อือฮึ
เกี่ยวกับความจริงใจความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยก็จะเอาทั้งสองส่วนนี้มาประกอบกันว่า
อือฮึ อ๋อ
คำอธิบายคุณปวีณในการทำงานที่ผ่านมากับท่าทีของรัฐบาลว่าที่บอกว่าแก้ปัญหาแล้วแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย
อือฮึ
ผูกมัดมีความต่อเนื่องเป็นระบบกับการแก้ปัญหาหรือไม่เนี่ย ก็จะเอามาชั่งน้ำหนักในการตัดเกรดกันแต่ว่าประเด็นเรื่องคุณปวีณเนี่ยนะครับมีผลอย่างมากแน่ๆเกี่ยวกับการตัดเกรดเรื่องการแก้ปัญหาค้ามนุษย์ของรัฐบาลไทยเกี่ยวกับภาพพจน์ของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศเกี่ยวกับสถานะความปลอดภัยของคุณปวีณเองที่กำลังจะขอลี้ภัยในออสเตรเลียครับทั้ง3 ส่วนเลย
อือฮึ อืม อือฮึ อืม ครับอาจารย์อย่างที่อาจารย์เองก็ติดตามดูเรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของการละเมิดสิทธิ์อะไรต่างๆอยู่เนี่ย เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับพลตำรวจตรีปวีณไหมครับเขาเป็นคนอย่างไรครับ
คุณปวีณเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ ตั้งแต่ในช่วงที่มีการหลังจากที่พบหลุมศพหมู่โรฮิงญาที่ชายแดนไทยมาเลเซียเป็นต้นมาแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คุณปวีณก็เป็นที่รู้จักของทั้งสื่อมวลชนและองค์กรเอกชนองค์กรสื่อมวลชนที่ทำงานเรื่องนี้เพราะว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นแม่งานในการสืบสวนสอบสวนแล้วท่าทีในการทำงานนี่ก็
อืม ครับ
ที่ผ่านมาก็เห็นว่า ดูจะตรงไปตรงมาโปร่งใสให้ข้อมูลนะมีอะไรก็ไม่ได้ปิดบัง
อืม ครับ
แล้ว ก็มีการ เหมือนกับบ่นให้ฟังหลายๆครั้งเกี่ยวกับปัญหาที่อย่างที่คุณปวีณออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับก็เป็น
อือฮึ อ๋อคือหมายถึงว่าบ่นกับอาจารย์เหรอครับ
ไม่ใช่ข้อมูลใหม่นะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยหรือว่าเคยคุยคุณปวีณมาเป็นเรื่องที่คุณปวีณได้พูดหลายครั้งระหว่างที่อยู่ในประเทศไทยระหว่างที่ยังรับราชการอยู่จนตอนนี้เนี่ยพอออกไปนอกประเทศก็พูดได้ชัดเจนมากขึ้นให้รายละเอียดไปมากขึ้นครับแต่เป็นเรื่องที่เขาพูดมาหลายครั้งคำถามก็คือว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ได้จำกัดอยู่ในวงที่คนที่มาทำงานประสานด้วยกันจะเป็นคนนอกอะไรอย่างพวกองค์กรเอกชน
อ๋อครับๆครับ อืม ครับ อืม ครับ อือฮึ อืมๆ
NGO หรือว่าสื่อมวลชนแต่ผมเชื่อว่าคุณปวีณเองเนี่ยได้ยกเรื่องนี้กับผู้บังคับบัญชาแต่คำถามว่าเมื่อยกขึ้นมาปรับทุกข์เนี่ยมันผมพูดคำนี้ใช้คำว่าการปรับทุกข์เนี่ยทำไมไม่ได้รับการตอบสนองไม่ได้รับการแก้ไข
อือฮึ
แต่กลับยิ่งทำให้ชะตากรรมของคุณปวีณเนี่ยหนักหนาสาหัสก็คือโดนลดเกรดโดนย้ายไปในพื้นที่ที่มีอันตรายขอความคุ้มครองก็ไม่ได้จนในที่สุดต้องลาออกแล้วหนีออกนอกประเทศไป
อืม อืม ถ้าหากว่าบุคคลที่มีความรู้แล้วก็ มีข้อมูลในเชิงลึกเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยต้อง ลี้ภัยไปอยู่ในต่างประเทศแบบนี้ โอกาสที่จะ เปิดโปงขบวนการการค้ามนุษย์ ที่มีความ มีเบื้องหลังมากขึ้นหรือว่ามีบุคคลที่เป็นผู้นำประเทศหรือว่าอาจจะเป็นบุคคลสำคัญในประเทศไทยเกี่ยวข้องมากขึ้นเนี่ย จะมากขึ้นไหมครับจะถูกเจาะลึกแล้วก็จะนำไปสู่การตีแผ่ขบวนการการค้ามนุษย์ในประเทศไทยอย่างกว้างขวางให้ชาวโลกได้รับรู้มากขึ้น จะเป็นอย่างนั้นไหมฮะถ้าเป็นกรณีแบบนี้
สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ Human Rights Watch เรากังวลอย่างมากเลยเอาแค่เรื่องเฉพาะหน้าคดีของคน150กว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืมครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการ สอบพยานในชั้นศาล
อือฮึ
ซึ่งเราคาดว่าคงกินเวลาอย่างน้อย2ปี
ครับ อือฮึ
หรือมากกว่านั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าในเมื่อไม่มี สวนจะมาให้การในชั้นศาลแล้วเนี่ย
ครับ
คดีมันจะมีความหนักแน่นได้อย่างไร
อืม
เอาแค่เรื่องสั้นๆคุณจอมกลุ่มที่จับมาได้เนี่ยเป็นแค่แบบยอดของภูเขาน้ำแข็งเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืม
ดีไม่ดีเนี่ยจะหลุดหมดหรือเปล่า
ครับ
เอาแค่นี้ส่วนพวกฐานภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่โตมหึมามีอำนาจมีอิทธิพลมากมายให้คุณให้โทษกับคนได้ยังแตะต้องไม่ถึงเลยอันนั้นไม่ต้องพูดว่า
อือฮึ
อาจจะเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้แตะต้องไม่ถึงต่อไปนะครับ
ครับ นานาชาติมีความต้องเข้ามากดดันมากขึ้นไหมครับถ้ากรณีแบบนี้เช่นกดดันให้มีการจับกุมให้ได้กดดันที่จะให้มีการ แก้ปัญหาให้ได้อะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือจะได้รับภาวะนี้มากขึ้นต่อไปในส่วนของประเทศไทยไหมฮะ
ก็เชื่อว่าคงจะต้องมีการตั้งคำถามมานะครับจากหน่วยงานที่เขาประเมินติดตามผลเรื่องประสิทธิภาพของรัฐบาลไทยในการแก้ปัญหาค้ามนุษย์ก็คงต้องมีการตั้งคำถามว่าผลของหนึ่งเนี่ยการที่
อืม
ตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าคณะทำงานของคุณปวีณเนี่ยถูกยุบไปแล้วนะครับไม่มีคณะทำงานเรื่องการต่อต้านการค้ามนุษย์ในระดับพื้นที่ตรงนั้นที่เคยเป็นทีมของคุณปวีณเนี่ย
ครับ อ๋อ
ไม่เหลืออยู่แล้ว
ครับอืม
คำถามก็คือว่าคณะทำงานไม่อยู่จะทำงานได้ไหมสองคดีที่ยังคาอยู่ในศาลเมื่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนไม่อยู่เนี่ยผลกระทบต่อคดีจะเป็นอย่างไร
ครับ
พยานปากสำคัญคนที่เป็นแหล่งข้อมูลถูกข่มขู่กดดันจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
ลงหลบใต้ดินไปบ้างเนี่ย
อืม
มันจะมีผลกระทบอย่างไรคำถามนี้ก็จะต้องตามมาถัดไปก็คือสื่อมวลชนซึ่งเคยเป็นแหล่งข้อมูลมาโดยตลอดในการติดตามสถานการณ์มนุษย์เรือชาวโรฮิงญาแต่ตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนดังกล่าวกำลังจะต้องปิดตัวลงเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ อืม
ต่อไปใครจะเป็นหูเป็นตาให้ในพื้นที่
ครับอือฮึ
เนี่ยจะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นแน่ๆครับคุณจอ
อืมครับครับถ้าดูจากเจตนาของพลตำรวจตรีปวีณแล้วเนี่ยการที่ลี้ภัยออกไปแล้วก็ไปเปิดโปงเรื่องนี้เนี่ย
ใช่ครับ
มองว่าเป็นเรื่องของความ เป็นเรื่องของส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องของการที่ต้องการที่จะให้แก้ปัญหา ขจัดขบวนการการค้ามนุษย์ในประเทศไทยให้ได้ฮะ
ผมมองว่าเป็นประเด็นหลักเนี่ยสองส่วนในการที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คุณปวีณก็จะพูดในทางที่ให้ข้อมูลในทางที่อยากจะเห็นการแก้ปัญหาให้มันลุล่วงไปเพราะเขาจะบ่นมาตลอดว่าปัญหาเนี่ยรับรู้กันมาหลายปีแล้วทำไมไม่มีการแตะต้องคนที่เป็นขบวนการค้ามนุษย์ได้เลย
อืม อืม ครับ อือฮึ
ก็พูดมาตลอดแต่ถึงเวลาเขามีโอกาสได้เข้ามาทำงานก็อยากจะสะสางให้ลุล่วงอันนี้ก็เป็นส่วนเหมือนคนที่อยากจะเห็นงานตัวเองมันเดินหน้าไปได้มีการแก้ปัญหาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมสองเนี่ยผมมองว่าคงถึงที่สุดแล้วว่า
อืม อืม ครับ อือฮึ
อยู่ในประเทศขอความเห็นใจปรับทุกข์แล้วก็ไม่ได้รับการตอบสนองไม่ได้รับความคุ้มครองจนในที่สุดต้องตัดสินใจคือคนเราเนี่ยถึงขนาดว่าออกนอกประเทศเพื่อขอลี้ภัยนั่นคือ
อืม อือฮึ
ออกจากบ้านของตัวเองไปตายเอาดาบหน้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับแสดงว่ามันเหลืออดจริงๆคือมันไม่เหลืออะไรอีกแล้วที่จะเป็นที่พึ่งในประเทศไทยได้
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
แล้วก็การที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยผมสะท้อนว่าเขาหวังพึ่งอะไรไม่ได้อีกแล้วในประเทศเลยต้องไปให้ข้อมูลเพื่อจะเป็นฐานสนับสนุนกับการพิจารณารับการขอลี้ภัยของเขานะครับ
อืม อืมครับ
ผมมองว่าตอนนี้อันนี้เป็นการตบหน้าฉาดใหญ่เลยต่อทางการไทยต่อรัฐบาลไทยในเรื่องการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์
อืม อือฮึ อืมครับ
ในสิ่งที่เป็นชะตากรรมของคุณปวีณในขณะนี้นะครับเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่เลย
ครับ อืมอาจารย์คิดอย่างไรแล้วก็มองอย่างไรกรณีที่ทางรัฐบาลไทยโดยเฉพาะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาตอบโต้และก็เตรียมที่จะฟ้องร้องประเด็นในการตอบโต้ประเด็นที่จะมีการฟ้องดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกปวีณเนี่ยอาจารย์มองเหตุผลมองน้ำหนักแล้วอย่างไรฮะ
คือเป็นสิ่งที่ไม่เหนือความคาดหมายนะครับว่าจะเกิดปฏิกิริยาในลักษณะนี้แต่ก็เสียใจที่มีท่าทีในลักษณะนี้แทน
อืม ครับ อืม
จะรับปากรับคำว่าคุณปวีณจะออกไป
ครับ
ก็เป็นส่วนคุณปวีณคุณปวีณมีเหตุผลอะไรก็ไปชี้แจงกับ
อืม
รัฐบาลต่างประเทศที่คุณปวีณอยากไปอยู่นะครับส่วนในทางประเทศไทยเนี่ยสตช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะทำงานสานต่อโดยที่มีพนักงานสืบสอบสวนคนใหม่เข้ามารับหน้าที่มีทีมงานใหม่เข้ามา
อืม ครับ
เอกสารหลักฐานที่สะสมที่รวบรวมไว้เดิมก็จะเอามาใช้อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะพูด
ครับ
มากกว่าที่ตอบโต้ในลักษณะว่าเอาคืนกันไปเอาคืนกันมาแบบนี้นะครับคือประเด็นตอนนี้เนี่ยมันเขวไปละคือแทนที่จะตอบคำถามว่างานที่ค้างอยู่คดีที่ยังอยู่ในศาลคดีที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตจะเอาอย่างไรต่อไปหลักประกันว่าจะไม่เป็นมวยล้มมีอะไร1
อืม ครับ อืม อืม อืม
2 3 4ให้รายละเอียดมาเนี่ยแทนที่จะให้ข้อมูลในส่วนนี้เพื่อจะสร้างความมั่นใจกับประชาชนคนไทยและนานาชาติที่เขาจับตามองการแก้ปัญหาค้ามนุษย์ในประเทศไทยอยู่เนี่ยมันกลายเป็นว่าจะเอาคืนปวีณยังไง
ครับ อืม
มันประเด็นมันเฉไปเลย
ครับ
นะครับ
อืมครับครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ